สวัสดีครับผมก็ วันนี้นะครับ Cool Zaa งดออกหมายนะครับผม <laughs> วันพระ ไหนๆก็ไม่ได้ออกหมายแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับอุปกรณ์ยูทูบเบอร์ของ Cool Zaa นะครับส่งมาถึงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับอย่างเป็นทางการ ที่คอยดูแลช่วยเหลือนะครับ ให้คำปรึกษานะครับผมนี่ห่อแพ็กเกจมาอย่างดีนะครับโอ้โหน่ารักเชียวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง GoPro สิบ นะครับผม นี่ครับ GoPro สิบ Cool Zaa ซื้อมายังไม่ถึงปีเลยครับผมใช้งานคุ้มค่าแล้วนะครับ <laughs> ตกน้ำ <laughs> คุ้มค่าเลยนะครับ ก็ซ่อมได้นะครับผมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เรา ทำอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเราเองเนี่ยบริษัทไม่รับประกันนะครับเราต้อง ส่งซ่อมเองนะครับผม ถ้าเกิดใครมี GoPro นะครับอยากจะส่งซ่อมก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวแนะนำนะครับผม Cool Zaa แนะนำให้นะครับ เชื่อถือได้นะครับไม่ใช่ส่งกล้องไปแล้วหายลิฟนะครับบล็อกเฟซ <laughs> บล็อกไลน์ <laughs> ไม่เอานะครับอย่างนั้น นี่นะครับผม ก็ได้กลับคืนมาสู่อ้อมกอดแล้วนะครับ GoPro สิบ นะครับผมของ Cool Zaa นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ Cool Zaa จะมา ประกอบนะครับเข้ากับ MEDIA MOD นะครับผมตัวนี้นะครับผม สั่งมาจากฮ่องกงนะครับพูดผิดตอนแรกว่าจากสิงคโปร์นะครับคือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับในการตรวจสอบคุณภาพเพราะว่าเราสั่งตรงจากโรงงานไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมดังนั้นถ้าเกิด MEDIA MOD ตัวนี้พังก็ต้องส่งกลับคืนฮ่องกงที่เราสั่งมาโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงอันดับแรกเลยนะครับ เปิดดูก่อน ว่ากล้อง GoPro สิบ ของ Cool Zaa ใช้งานได้ปกติดีไหมนะครับผม โอเคพร้อมแล้วก็เปิด โอ้เสียงอันเย้ายวนมาแล้วนะครับผม นะครับใช้งานได้ปกติดีไหมทัชสกรีนนะลื่นปื๊ดนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ วันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมที่น้ำเข้า GoPro สิบ เนี่ยก็คือ หน้าจอนะครับเหมือนโทรศัพท์นะครับหน้าจอก็คือเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับก็ไปเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ด้านหน้าอ่าเห็นไหมครับใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับผมถือว่าได้มาตรฐานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราใส่การ์ดดูก่อนนะครับผม ใส่การ์ดนะครับ เป็น micro card นะครับผม ราคาซ่อมก็เปลี่ยนหน้าจอก็ สองพันแปดร้อย นะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับจากการ ถ่ายทำนะครับถ่ายทำ เราอยู่กับน้ำกับ สภาพแวดล้อมนะครับธรรมชาติก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรอุบัติเหตุอุปกรณ์มันก็ยังซ่อมได้นะครับแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเราเองนี่หรือว่าอุบัติเหตุ ที่ทำให้ร่างกายเรา สูญเสียเนี่ยก็ต้องระวังนะครับผมโอเคใช้งานได้ปกตินะครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับเข้าสู่ นี่ครับตัวนี้ว่าจะหล่อจะเท่ไหมนะครับผม วันแรกที่ กล้องหล่นลงน้ำนะครับใจหายนะครับผมของที่เรารักเราใช้นะครับ บางทีมันก็ทำใจไม่ได้นะครับเหมือนอกหักนั่นแหละครับ แต่มันก็ซ่อมได้นะครับผม เป็นพี่เบิร์ดนะครับซ่อมได้นะครับ นะ MEDIA MOD ของเรา เดี๋ยวเราจะมาประกอบพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมเราจะต้องถอดเคส ตัวฝาปิดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยว Cool Zaa ขอ ปิดกล้องก่อนแล้วกันนะครับกดค้างไว้สี่วิหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคปิดแล้วนะครับผม พอปิดแล้วก็งัดเลยนะครับนี่เห็นไหมงัดนะครับผมงัดออก แล้วเราก็มาเปิดนะครับเคสนะครับของ MEDIA MOD นะครับออกนะครับผมเปิดขึ้น ตัวนี้ก็จะมีนะครับ เป็น Type C นะครับผมนะครับเป็น Type C อยู่ด้านในนะครับ เราก็ต้องหันนะครับ Type C ของ GoPro สิบ ของเรานะครับเพื่อเข้าไป featuring นะครับผม <laughs> featuring นะครับ นะครับก็ แบตไม่ต้องเอาออกนะครับแบตไม่ต้องเอาออกเพราะว่าเรามี Type C นะครับไฟเลี้ยง ด้านนอกอ่ะพอเราสไลด์เข้ามาแล้วเราก็ให้มันดังกึ๊บนะครับ featuring นะครับหนึ่งสองสาม อ่ามันมันไม่ดังกึ๊บสิ มันดังอึ๊บ <laughs> ก็ ปิดนะครับผมนะครับ ปิดเลย โอ้ยางรอเลยครับผมอย่างเท่เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งดูสิ นะปัญหาของการไปซ่อมมาเราจะต้อง ถอด ถอดแบตสไลด์ตลอดเลยทีนี้ Cool Zaa เป็นปัญหาแล้วนะครับช่างก็บอกอยู่ว่าจะต้องถอดแบตเพื่อสไลด์เปิดปิดทุกครั้งนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองแก้ปัญหาดูนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ อัดถ่ายได้ปกตินะครับผม อ่าโอเค แน่นะครับแจ้งเตือนนะครับเห็นไหมพอเราใส่อุปกรณ์เข้าไปอย่างนะครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจ ก็เป็นการที่ อุปกรณ์กล้อง GoPro สิบ มองเห็นนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะขึ้นเตือนนะครับผม อันนี้ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะมีนี่ครับ เวลาเราพูดนะครับ ไมค์ก็จะเป็นเสียงขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันลมนะครับ เวลาเราถ่ายนอกสถานที่ลมพัดก็จะซอฟลงนะครับ โอ้โห อย่างหล่อเลย สวัสดีครับ <laughs> ใครเอ่ยทำไมหัวล้านจัง <laughs> เอากูเองนี่หว่า <laughs> โอเคนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ หน้าจอด้านหน้าก็ชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ ด้านหลังก็ทัชสกรีนนะครับผม เดี๋ยว Cool Zaa จะมาต่อนะครับ เข้าสู่ power bank นะครับผม นี่มี power bank นะครับผม power bank นี่ก็สั่งมานะครับผม เป็นของ GoPro นะครับ เพื่อที่จะเอามานะครับ เวลาเราถ่ายออกทริปนะครับ ตกปลา แฟนคลับจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดนะครับ นี่ครับ ก็จะมีน็อตนะครับ หมุนใส่กับขาตั้งกล้องได้เลย สะดวกนะครับ เป็นมือจับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องต่อใส่เมาส์นะครับผม Cool Zaa มีเมาส์นะครับ เมาส์ตัวนี้ไม่ใช่เมาส์คอมพิวเตอร์นะครับผม เป็นเมาส์ที่เราจะต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ ของกล้อง GoPro นะครับผม นี่นะครับ เมาส์นี่ตัวนี้นะครับ เมาส์นี่ ก็เป็นของ GoPro เฉพาะนะครับ นี่เราก็หมุนใส่นะครับผม ตัวนี้นะครับที่เราได้มาแถมมานะครับ จาก MEDIA MOD แล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ เอามาใช้งานได้เลยนะครับ แต่ Cool Zaa มีเยอะแยะนะครับนี่ครับ เยอะแยะ <laughs> นะครับ เยอะแยะนะครับผม ก็เอามาต่อใส่นะครับผม แล้วก็กิ้มออกนะ ภาษาอีสานเรียกว่ากิ้มออกครับเล็งให้มันนี่ แล้วก็หมุนน็อตใส่เลย อันนี้ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ดูจากการรีวิวเขาบอกว่าปัญหาของ MEDIA MOD เนี่ยก็คือตัวนี้แหละครับผมนี่ มันค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ลำบากในการหมุนนะครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็อุปกรณ์เขาออกแบบมาเล็กนะครับ จะให้มันสะดวกสบายทุกอย่าง มันก็เป็นไปไม่ได้ เอามันคืองอกแงกล่ะ มันคือบอ มันคือบอฟิตล่ะ มันทำไมไม่ฟิตล่ะ เอาฟิตหน่อยสิลูก ฟิตฟิตหน่อย โอ้ ของใหม่ไม่ฟิตเลยมันหลวมอ่ะ อ่ะก็พอได้นะครับ ทำไมมันหลวม อ่ะ หมุนให้แน่น พอได้ พอได้ โอเคนะครับผม โอ้ อย่างรอเลยนะครับ จอสัมผัส จอสไลด์นะครับ นี่ มีเสียงบีบนะครับผม โอเคนะครับ เวลาจะถ่ายก็ โอ้ สวัสดี เอาตกใจอีกแล้ว ใครหัวล้านเอาก็ Cool Zaa เองนี่เอง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครบสมบูรณ์นะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับ ที่ Cool Zaa สั่งมาเพื่อนะครับ เพื่อแฟนคลับที่เข้ามาติดตามเพจเน้นหาไม่เน้นปลานะครับ ทุกท่านจะได้รับชมภาพนะครับ อนาคตก็จะเป็นระดับ ไฟว์ เค นะครับ เราจะก้าวข้ามไปสู่ระดับ ไฟว์ เค เลย แต่ตอนนี้แพลตฟอร์มยังรองรับแค่ Full เอช ดี นะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook Facebook ยิ่งยิ่งรองรับแค่ เจ็ดสองศูนย์ เองนะครับ เราจะถ่ายมา โฟร์ เค หรือ ไฟว์ เค ก็ เป็นลด resolution เราลงอีกนะครับดังนั้น Cool Zaa ก็จะ เก็บ ความบันเทิงนะครับเก็บภาพประทับใจนะครับผ่านวิดีโอนะครับอุปกรณ์นะครับเพื่อให้แฟนคลับได้รับชมนะครับผมนี่นะครับซื้อมาแล้ว ก็ค่อยๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Cool Zaa ก็ได้กลับคืนมาสู่อ้อมอกแล้วนะครับ GoPro สิบ นะครับผม แล้วก็เอาไปซ่อมมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกทริปตกปลาแต่วันนี้ไม่ได้ออกทริปตกปลา <laughs> เพราะว่าวันพระนะครับงดนะครับงด วันพระจะต้องพา <coughs> พาครอบครัวนะครับ ไปทำอะไรครับ <laughs> ไปช้อปปิ้ง <laughs> ไปทำบุญบ้างนะครับผมเพราะว่าเราก็ ต้องมีเวลานะครับสัก เดือนหนึ่งวันพระก็ประมาณสักสองวันเนี่ยครับนะครับนี่เราเสียบ power bank เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นสายฟ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่า power bank ชาร์จเข้าได้ปกตินะครับเห็นไหมครับ อุปกรณ์นะครับของ Cool Zaa นี่แสดงว่าไฟมีไฟนะครับผม ชาร์จเต็มไฟก็จะเลี้ยงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ Cool Zaa จะต่อไมค์ wireless นะครับเพราะว่า MEDIA MOD เนี่ยข้อดีก็คือมีแจ็คนะครับผมให้เราสามแจ็คนะครับเป็นแจ็คแยกนะครับ แจ็คที่หนึ่งเป็นแจ็คที่เราเสียบไมค์สามารถเสียบไมค์ wireless ได้เลยนะครับข้างล่างสุดนะครับตัวนี้นะครับนี่ นะครับผม แจ็คตัวที่สองก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็น Type C นะครับ นะครับเราก็จะเลี้ยงเข้าไปสู่แบตเตอรี่ข้างในนะครับส่วนแจ็คสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น ใช้สำหรับต่ออุปกรณ์พ่วงเสริมนะครับผมเป็น Type อะไรไม่รู้นะครับ Cool Zaa จำไม่ได้ก็เราอยากจะมีไฟนะครับพวกไฟแฟลชหรือไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับเราก็จะต่อเข้าเข้าสู่ hot shoe ตัวนี้นะครับผมก็จะต่อสายออกมาก็จะระโยงระยางนะครับผม จากกล้องเล็กๆนะครับพอมีอุปกรณ์เสริมเข้าไปนะครับดูยิ่งใหญ่ทันทีนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ใช้มายังไม่ถึงปีนะครับซ่อมแล้วเกิดจากอุบัติเหตุที่ Cool Zaa ทำขึ้นเองนะครับอุบัติเหตุที่ Cool Zaa ได้ ได้ได้เผลอเลอนะครับเดินลงน้ำวันนั้นนะครับจบเกมแต่ครั้งนี้มีเบียร์มี MEDIA MOD แล้วเนี่ย ถ้าเกิดลงน้ำมันก็จะ save ได้เพราะว่ามันมีปุ่มเปิดปิดนี่นะครับ save ได้ในในระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่า ก่อนหน้านี้ Cool Zaa เปิดฝาแล้วก็เสียบ power bank มันก็เลยโล่งโจ้งนะครับข้างๆนี่โล่งโจ้งเลยน้ำเข้าก็คือเข้าเต็มที่เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ตอนนี้ก็อ่ะเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อผู้ชมนะครับ Cool Zaa ก็ เอามา safety นะครับ safety นะครับตรงนี้ โอเคนะครับผมถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออยากจะให้แนะนำอุปกรณ์นะครับในการออกทริปตกปลานะครับหรือการตัดต่อเทคนิคการตัดต่อการทำกราฟิกนะครับการสร้างคอนเทนต์นะครับผมก็ทักมาที่เพจเน้นหามาเน้นปลาได้เลยยินดีนะครับยินดีทุกคำถาม แล้วก็ถ้าเกิดใคร อยากจะ ให้แนะนำนะครับเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับทริคนะครับก็ทักเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Cool Zaa นะครับเพจเน้นหาไม่เน้นปลาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การรีวิวนะครับ MEDIA MOD นะครับแล้วก็กล้อง GoPro สิบ ที่ไปซ่อมมา สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ